สวัสดีครับเพื่อนทุกคนผมปีเตอร์จาก Peter Tech นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณน้องหญิงนะครับเอรี่เกรหญิงนะครับที่ถามเข้ามานะครับว่า มีวิธีการรดน้ำมากน้อยแค่ไหนต้องอยู่ที่มีแดดมากแดดร่ม ยังไงบ้างช่วยแนะนำหน่อยค่ะต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยถามคำถามและช่วยคิด topic นะครับให้ผมนะครับก็โอเคมาเอาคำตอบกันเลยครับว่า จะมีวิธีการรดน้ำมากน้อยแค่ไหนนะครับข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือว่า ดินนะครับควรจะเป็นดินร่วน คือไม่เป็นดินที่อมน้ำนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราจะรดน้ำนะครับสักประมาณเจ็ด วันถึงสิบวันต่อครั้งนะครับเวลาลดแต่ละครั้งนี่ก็ จะเริ่มอย่างนี้ก็ได้นะครับเอาง่ายๆเลยคือลดให้ดินแฉะไปเลยนะครับลดให้น้ำซึมทะลุลงมาด้านล่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากก็คือว่ากระถางเราต้องมีรูนะครับน้ำต้องไหลได้สะดวกนะครับน้ำห้ามขังเด็ดๆนะครับถ้าขังรากจะเน่าตายได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ทุกๆเจ็ดถึงสิบวันนะครับลด ให้ชุ่มนะครับให้น้ำไหลลงมาด้านล่างพอเห็นน้ำไหลลงมาแล้วก็คือหยุดนะครับแปลว่าดินเราโอเค แล้วนะครับจะเจ็ดหรือจะสิบวันนะครับคือดินต้องร่วนจะเจ็ดหรือสิบวันนี่คือต้องดินต้องแห้งครับคือมันต้องมีเปียก ภายในเจ็ดถึงสิบวันเนี่ยต้องมีเปียกคือตอนที่เรารดน้ำแล้วมันก็ต้องแห้งนะครับเพื่อให้ราก ที่มันเปียกหรือแฉะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแห้งมันจะได้ไม่เน่านะครับเพราะฉะนั้น นะครับ วิธีการรดน้ำก็เป็นอย่างนี้เองนะครับแค่ว่าลดครั้งละอาทิตย์หรือครั้งละสิบวันนะครับดินต้องร่วนและก็มีรูนะครับและในระหว่างนั้นนะครับดินต้องมีการแห้งนะครับ จะจะเปียกตลอดไม่ได้นะครับจะตายนะครับนั่นคือวิธีแรกเลยทีนี้เราจะดูได้อย่างไรครับถ้าเกิดน้ำเยอะไปนะหรือเขาไม่ชอบ หรือมันอาจจะไม่มีโอกาสแห้งเนี่ยใบมันอาจจะเป็นจุดด่างๆนะครับคล้าย เป็นจุดๆอาจจะเป็นสีบราวน์เป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นจุดๆนั่นแหละครับแปลว่าลดน้ำมากไปหรือว่าน้ำมัน ดินมันไม่แห้งนะครับทีนี้ต้อง adjust และปรับเอานะครับ จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าดินมันไม่ค่อยร่วนหรือมันค่อนข้างอมน้ำก็อาจจะลดปริมาณน้ำลงไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าแห้งไม่แห้ง วิธีที่ดีก็คือไปซื้อ เครื่องวัดความชื้นในดินมานะครับมาราคาไม่แพงนะครับซื้อมาใช้เลยนะครับคือ หรือว่าดินแห้งไม่แห้งนะครับก่อนที่จะลดอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเกิดมันแห้งก็แปลว่าโอเคนะครับในช่วง ในช่วงไซเคิลของการลดแต่ละครั้งต้องมีการแห้งนะครับมีเปียกแล้วก็มีแห้งก็จะได้แล้ว นะครับทีนี้เรื่อง เรื่องของแดดอ่าเรื่องของแดดว่ายังไง เรื่องของแดดนะครับ ไอ้ต้นนี้นะครับ ชอบแดดนะ แต่ไม่ชอบแดดจัดนะครับ โดนโดยตรงไม่ได้นะ ก็คือต้องเป็นแดดที่ไม่ได้แดดโดยตรงนะครับ เป็น indirect sunlight ถ้าเกิดจะ direct บ้างนะครับ ก็ดูรูปของผมประกอบเอานะครับ direct บ้างก็อาจจะเป็นแดดตอนเช้าหรือเป็นแดดตอนเย็นนะครับ แต่ไม่แนะนำแดดตอนเที่ยงๆนี่คงไม่ไหวนะครับ เพราะผมก็ไม่เคยบอกตามตรงไม่เคยนะครับว่า บ้านผมเนี่ยที่ผมตั้งเขาไว้ก็คือตั้งในห้องที่มีกระจก โดยมากนะครับ คือแดดเข้ามาได้นะครับ และก็อยู่ทาง ทิศใต้เนาะคือคือผมเนี่ยอยู่ทางแถวแถวทางเหนือนะครับของเส้นศูนย์สูตรนะครับ เพราะฉะนั้นต้นไม้ผมอยู่ทางใต้คือจะได้รับแดด จะมีโอกาสได้รับแดดมากที่สุดแล้วของบ้านนะครับ เป็นส่วนของบ้านที่รับแดดมากที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะอยู่ในร่มนะครับ คืออยู่ในตัวบ้านแล้วก็ไม่ได้แดดจัด คือแดดตอนเที่ยงเนี่ยไม่ไม่คิดว่าเขาได้แดดตอนเที่ยงนะ ถ้ามีโอกาสผมจะทำเป็น time lapse มาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่า โดย ก็คือก็คือไม่ควรเป็นแดด ไม่ควรเป็น direct sunlight นะครับ แต่ควรมีแสงสว่างมากอยู่นะครับ เป็นห้อง เป็นห้องอับมืดทึบไม่ดีนะครับ ต้องเป็นห้องที่สว่างนะครับ สว่างสว่างได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ สว่างได้มากๆ แล้วก็ไม่มีแดดโดยตรงจะได้ยิ่งดีนะครับ คือคือไม่ควรเป็นเงาแบบจัดๆนะครับ เงาจัดๆไม่ดีนะครับ แต่เป็นเงาบ้างนะครับ เป็นเงาของแดดยามเช้ายามเย็นโอเคนะครับ นั่นคือปริมาณของแสงแดดนะครับ ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ต้นนี้มันไม่ชอบลมโกรกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ชอบลม draft นะครับ draft แปลว่าอะไรนะครับ ผมเปิดดูลองดู ดอท คอม นะครับ เป็น dictionary ลองดู ดอท คอม นะครับ เขาบอกว่า draft ก็คือกระแสลม ต้นนี้มันไม่ชอบกระแสลมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระแสลมมาจากการเปิดบ้าน เปิดหน้าต่าง เปิดประตู หรือว่าเปิดแอร์นะครับ ไม่ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นสถานที่ตั้งนะครับ ต้องไม่มีกระแสลมนะครับ ควรจะหาที่ที่ลมสงบนะครับ เพื่อจะตั้งเจ้าต้นนี้นะครับ แล้วส่วนปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยอ่อนๆนะครับ เอ็น พี เค ถ้าเกิด เอ็น พี เค ของเรา เอ็น พี เค คือระดับไหน ก็ขอเป็นระดับ สามต่อหนึ่งต่อสองนะครับ ไนโตรเจน สาม ฟอสฟอรัส หนึ่ง โพแทสเซียม สอง สาม หนึ่ง สอง นะครับ ถ้าอยากใช้ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วนะครับ บอกตามตรงผมยังไม่เคยใช้ เอ็น พี เค สาม หนึ่ง สอง เลย ผมใช้ ผงกาแฟนะครับ ซึ่งต้มแล้ว คืออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆงง อย่าเพื่อนๆอย่าไปซื้อกาแฟสตาร์บัคแล้วมาราดนะ ไม่ใช่นะ คือถ้าเกิดทำกาแฟแบบผงเนี่ย ไม่ไม่ทราบว่าทำกันหรือเปล่านะครับ คือผมเนี่ยเอากาแฟเม็ดมาปั่นนะครับ เป็นผงแล้วก็ใช้แบบประมาณพวก สไตล์ของอิตาลีนะครับ เป็นแบบ ต้มน้ำแล้วน้ำก็ซึมผ่านขึ้นมานะ หรือถ้าตามร้านกาแฟสตาร์บัคเขาทำเอสเปรสโซ่อะไรเงี้ยน่ะก็อย่างนั้นนะครับ ไปขอเขาได้นะครับเขาเขาใช้เสร็จแล้วเขาทำเสร็จแล้วเขาก็คงทิ้งนะครับ ถ้าไม่มีใครไปขอเขาไว้อยู่แล้วก็ไปขอเขาเขาก็ให้นะครับ ไปเป็นขาประจำไว้เลยก็ดีนะครับ ก็ไปเอาผงกาแฟที่เขาทำกาแฟแล้วนะครับ คือใช้แล้ว เราก็เอาผงกาแฟนั้นเลยนะครับ มา ถมลงไปในดินนะครับกบแค่กบลงไปข้างบนก็ได้นะครับ หรือจะเกลี่ยๆเข้าให้เขาเข้าไปก็ได้นะครับ เพราะว่า มันต้องอาศัยเวลาย่อยซะหน่อยนะครับเดี๋ยวมันก็ย่อยแล้วก็นะครับ คือ จะได้ประมาณนะครับ ไนโตรเจนหนึ่งนะครับไอ้นั่นไอ้ผงนะแต่ผมคิดว่าคือมันมันอาจจะมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ คือ ก็ตามนั้นก็จะประหยัด ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยอะไรมาใส่นะครับ แล้วก็ ผมทำมาแล้วผมผมเลี้ยงมา เนี่ยตอนจนพวกนี้ผมเลี้ยงมา สามสี่ ปีแล้วนะครับก็สภาพก็เติบโตขึ้นทุกปีนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆมีคำถามอะไรสอบถามกันมาได้เลยนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ